はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับบอกกันครับสู่เกม pso2 หรือ f r e s a l ทู นะครับ และในคลิปทำของ part นี้นะครับ ผมก็จะกลับมาทำตัวอาวุธ สิบห้า ดาวซิริคุราสุกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอาวุธที่เรียกได้ว่าเป็น top tier ณตอนนี้เลย แล้วก็สำหรับตอนผมทำในตอนนี้นะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่มีกิจกรรมบวก boost ที่เยอะที่สุดในเกมเลยนะ ซึ่งมีการบวก boost ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จะอยู่ทั้งหมด สอง สัปดาห์นะ จะอยู่ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งผมจะขอเริ่มตั้งแต่แลกตัวอาวุธกับ เอ็น พี ซี หก ให้ดูกันเลยนะครับ แล้วก็มาคุย แล้วก็การทำอาวุธในครั้งนี้ ผมได้ทำเป็นตัวอาวุธ Gunslash นะ แล้วก็มาดูที่หัวข้ออาวุธสาย S Attack แล้วก็เลือกเป็นอาวุธ Gunslash นะครับ แล้วก็จะเป็นอาวุธตัวนี้เลย ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำการแลกอาวุธตัวนี้มาก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นอาวุธ สิบห้า ดาวซีรีส์อาเจนูแล้วก็ค่อยทำการอัปเกรดไปเป็นตัวอาวุธ สิบห้า ดาวซีรีส์คุราสุนะครับ แล้วก็สำหรับอาวุธที่เราแลกกับ เอ็น พี ซี หก เนี่ย มันจะเป็นอาวุธที่มี over limit แค่ สามสิบ นะครับ หรือก็คือเราจะตีบวกสุดแค่ สามสิบ จะไม่สามารถเพิ่มเป็น สามสิบห้า ได้ ซึ่งวิธีการเพิ่ม over limit เนี่ยผมก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าเราจะเป็นต้องใช้อาวุธตัวเดิม หรือว่าใช้ในเรื่องของไอเทมเนี่ยในการบวกเพิ่มนั่นเอง ซึ่งสำหรับวิธีการในครั้งนี้นะครับผมจะขอแลกอาวุธตัวเนี่ยทั้งหมด หก ชิ้นไปเลยกันละกันนะอ่ะทีนี้เรามาดูเงื่อนไขในการแลกกันดีกว่า วิธีการแลกตัวอาวุธซีรีส์นี้นะครับจะเหมือนกันเกือบหมดเลยนะ แต่ว่าจะมีอันนึงที่แตกต่างกันก็คือจะเป็นตัวพูลาหมูนะครับอ่ะก่อนอื่นเริ่มจากชิ้นแรกก่อน ชิ้นแรกก็คือจะเป็นไอเทมตัวนี้ มันจะเป็นหินดีมอสนะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นเนี่ยเป็นไอเทมที่ drop จากตัวบอสร่างกายแห่งความมืด หรือว่าใครที่จะไปลงโซโล่ที่เจอกับตัวโซดับเนี่ยก็สามารถ drop ได้เหมือนกันนะครับโอเค ต้องการใช้ทั้งหมด ยี่สิบ อันนะ ถัดมาก็จะเป็นเอเมลูห้าสิบ อัน แล้วก็พูลามูทั้งหมด หนึ่งร้อย อันนะครับ ซึ่งสอนเนี่ยเป็นไอเทมที่ได้รับจากการย่อยพวกอาวุธระดับสูงๆต่างๆ ซึ่งถ้าหากว่าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถไปซื้อขายกันได้ แล้วก็จุดที่แตกต่างกันก็คือจะเป็นไอเทมที่เป็นพูลามูหรือก็คือเป็นไอเทมที่แต่ละอาสายอาวุธเนี่ยจะใช้งานไม่เหมือนกันนะ ถ้าหากว่าเป็นอาวุธสาย S เนี่ยก็จะใช้เป็นพูลามูเนีย แต่ถ้าหากเป็นสาย R หรือสาย T เนี่ยก็จะใช้ชื่อที่แตกต่างกันไป แต่ว่ามันจะเป็นค่าระดับแพลทินัมเหมือนกันนั่นเองนะครับ ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย อันนะ แล้วก็ถัดมาจะเป็น เอ็กซ์ คิว ทั้งหมด สองร้อย ก้อน ก็สามารถนำไปรีไซเคิลที่ร้านค้าด้วยอาวุธที่แบบตั้งแต่ สิบดาวขึ้นไปก็ได้ ถัดมาก็จะเป็นตัวหินเอเมลูซึ่งอันนี้นะครับเป็นไอเทมที่เราได้จากการ R drop ในตัว Divine Quest หรือไม่ก็แลกในร้านค้าต่างๆก็มีเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Ultimate Booster Ultimate Booster นะครับ เป็นไอเทมที่ drop จาก quest ระดับ Ultra Hard ระดับสูงๆบาง quest แล้วก็สามารถแลกกับร้านค้าได้เหมือนกัน อย่างเช่น ใช้ตัวเหรียญ Divine Bundle เนี่ยก็สามารถเอามาแลกเป็นไอเทมตัวนี้ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งต้องใช้ทั้งหมด สามสิบ อันในการแลก โอเค นี่ก็เป็นไอเทมที่เป็นเงื่อนไขในการแลกอาวุธตัวนี้นะครับทำการกดตกลงมากดยืนยัน โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว หนึ่ง ชิ้นนะครับ ซึ่งผมต้องการทั้งหมด หก ชิ้นเลยนะ เพราะว่า หนึ่ง ชิ้นเนี่ยเป็นอาวุธตั้งต้นใช่ไหมแล้วก็ต้องการอีก ห้า ชิ้นเพื่อทำการตีบวกจาก สามสิบ ให้กลายเป็น สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ แล้วก็ สามสิบห้า นะครับ อ่ะ เหมือนเดิม ทำการแลกมา ตึ๊ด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 ชิ้นที่ ส ง โอเค ต่อไปชิ้นที่สาม เนื่องจากว่านี่ผมมีของค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยสามารถทำอย่างนี้ได้ โอเค ถัดมาชิ้นที่สี่ ต่อไปชิ้นที่ห้า แล้วก็สุดท้ายชิ้นที่หกนะครับ มาทำการแลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไหนดูซิ อ่ะ ตอนนี้ผมก็จะมีตัวอาวุธ Gunslash เนี่ยทั้งหมด หก อันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็คือให้เรานำอาวุธพวกเนี้ยไปทำการตีบวกนะ อ่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือนะครับ ตัวอาวุธอันเนี้ยมันเป็นอาวุธธาตุแสงใช่ไหมซึ่งสำหรับการทำของในครั้งนี้นะครับ ผมต้องการให้อาวุธของผมเนี่ยมันเป็นธาตุมืด เพราะฉะนั้นก็จะเป็นต้องมีการใช้ไอเทมตัวหนึ่งด้วย เดี๋ยวขอแวะซื้อก่อนก็แล้วกัน ซึ่งมันจะเป็นไอเทมที่เหมือนกับเป็นกระป๋องแคปซูลอันนึงนะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนในเรื่องของตัวธาตุได้ search ไปว่ายามิ แล้วก็เป็นไอเทมตัวนี้ อ่านี่ก็คือไอเทมที่เราสามารถใช้ในการเปลี่ยนอ่าธาตุของตัวอาวุธเนี่ยให้กลายเป็นธาตุมืดได้นะครับ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้สามารถหาได้จากการสุ่มตัวตู้กาชา เอ ซี แต่ถ้าใครที่ไม่มีการสุ่มอะไรเนี่ยก็สามารถมาซื้อขายกับผู้อื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ ราคาก็จัดว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ โอเคทำการซื้อมาหนึ่งชิ้นทำการกดตกลง ซึ่งเหตุผลที่ต้องซื้อมาในตอนนี้นะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนธาตุของตัวอาวุธเนี่ยเราจำเป็นต้องเปลี่ยนในขณะที่เราทำการตีบวกก็เลยต้องทำการเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้เลยนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาหาดูดู เลือกไปที่หัวข้อการตีบวกนะครับ แล้วเราก็เลือกอาวุธหลักของเรามาชิ้นหนึ่งใช่ไหมแล้วก็สำหรับการตีบวกตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบ สิบถึงยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ ผมจะใช้เป็นอาวุธ สิบสาม ดาวที่มันมีการตีบวกเยอะๆ แบบบวก สามสิบ หรือ สามสิบห้า ก็ได้นะ ซึ่งก็จะเป็นอาวุธกลุ่มนี้นะครับ ไหนดูซิ ซึ่งว่าชิ้นอาเหล่านี้นะครับ มันเป็นอาวุธที่ผมได้จากการทำตัว collection file ที่ผ่านๆมานะ ก็เลยมีการเก็บเอาไว้ แล้วก็จะมาบวกในครั้งนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราใช้อาวุธที่มีการตีบวกเยอะๆ แล้วก็มีระดับที่สูงๆเนี่ย มันจะสามารถตีบวกให้ อี เอ็กซ์ พี ได้ค่อนข้างจะเยอะมาก จากศูนย์เนี่ยขึ้นไปถึงสิบได้ในทันทีเลยนะครับ ทำการกดตกลง แล้วก็กดยืนยันไปก่อนเลย โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการปลดเรื่องเกี่ยวกับตัว Orb Potential หรือก็คือ Orb ทองนะครับ เพราะว่าเราต้องปลดตัว Orb Potential เนี่ยทั้งหมด สาม ครั้ง ก็คือตอนตีบวก สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ นะครับ โอเค ปลดครั้งที่หนึ่งมา แล้วก็ใช้ Photon Sphere ในการปลดล็อกด้วยนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นการตีบวกจาก อา สิบ ไป ยี่สิบ ใช่ไหม ใช้อาวุธชิ้นนี้ เออ แล้วก็ลืมบอกไปเลยนะครับว่าตอนเนี้ยมันเป็นอีเวนท์ที่นอกจากจะมีการบวกการทำออฟบวกการตีบวกอะไรพวกเนี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีการทำของฟรีอีกด้วยนะครับ คือผมจะไม่เสียเงินเมเซนต้าเลยนะ แต่ว่าก็ยังมีการเสียไอเทมที่เป็นพวกกินเดอร์กับรายได้กินเดอร์ตามปกตินะครับ โอเคทำการตีบวกจาก สิบ ไป ยี่สิบ จากนั้นก็เป็นการปลดล็อก Orb Potential นะครับ ในขั้นที่สองนี้ใช้ Photon Sphere ทั้งหมด สี่ อันกดตกลง ต่อไปก็จะเป็นการตีบวกจาก ยี่สิบ ไป สามสิบ นะครับ ก็จะขอใช้เป็น อ่า อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกตามแลเผลอเบอร์นิดหนึ่ง อ่า ชิ้นนี้ โอเค เจอแล้วนะครับ อาวุธชิ้นนี้เป็น สิบสาม ดาวที่เป็นบวก สามสิบห้า แล้วก็เป็นออฟที่ไม่ได้สนใจอะไรพิเศษนะ ทำการกดตกลง แล้วก็กดยืนยันไป โอเค แล้วก็สุดท้ายก็เป็นการปลดล็อก potential ขั้นที่ สาม นะครับ ใช้ Photon Sphere ทั้งหมด ห้า อัน กดตกลง โอเค แล้วก็จากนี้ไปนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้อาวุธตัวอื่นในการตีบวกเพิ่มเนี่ย มันจะไม่สามารถทำให้ขึ้นมากกว่า สามสิบ ได้ แต่ถ้าเราใช้อาวุธที่มันเป็นชื่อเดิม มันจะสามารถเพิ่มขีดจำกัดของการตีบวกได้ ซึ่งก็จะสุดอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับ ก็เป็นชนิดชิ้นที่หนึ่งใช่ไหม ชิ้นที่สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเราก็สามารถเพิ่มจาก สามสิบ เป็น สามสิบห้า ได้ แล้วก็กดตกลง แล้วก็ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอทำการเปลี่ยนธาตุของตัวอาวุธนะ จากเดิมที่เป็นธาตุแสง ก็จะขอใช้ในเรื่องของตัวไอเทมตรงนี้ ให้มันกลายเป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับ โอเค ทำการกดตกลงไปก็จะได้อาวุธที่เป็นบวก สามสิบห้า มีธาตุเป็นธาตุมืด แล้วก็เป็นธาตุ หกสิบ หน่วยด้วยนะครับ กดตกลง ตอนนี้เราก็ได้อาวุธ สิบห้า ดาวขั้นแรกที่เป็นบวก สามสิบห้า มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งการที่จะทำการอัปเกรดให้มันกลายเป็นขั้นที่สองได้จำเป็นต้องทำให้ขั้นแรกเป็นบวก สามสิบห้า ให้ได้ซะก่อนนะครับ แล้วก็ต้องการไอเทมอีกชิ้นหนึ่งด้วยก็คือเป็นไอเทมตัวนี้ มันคือดวงตาหินกุไลไอนะครับ เป็นไอเทม rarity ระดับ สิบห้า ดาวเลย ซึ่งเป็นไอเทมที่จำเป็นอย่างยิ่งในการอัปเกรดตัวอาวุธซีรีส์นี้นะ ซึ่งสำหรับไอเทมตัวนี้นะครับ สามารถหาได้จากการทำตัวฉายาที่ให้เรากำจัดบอสล่าเงาให้ครบทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง หรือไม่ก็ได้รับจากการแจกจากกิจกรรมต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Mission Pass ก็มีเหมือนกันนะ ถ้าเรามาดูตัว Mission Pass เมื่อซีซั่นก่อนหน้านี้ มันจะมีของรางวัลที่เป็นไอเทมตัวนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งถามว่าใครที่เคยทำมาแล้วก็จะได้รับไอเทมตัวนี้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอยู่แล้วก็อย่าลืมติดตามในเรื่องของกิจกรรมแล้วก็แคมเปญต่างๆกันดูนะครับสำหรับใครที่พลาดตรงไอเทมชิ้นนี้ไปอ่ะทีนี้เราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี หก แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อของอาวุธ Gunslash เหมือนเดิมเลยนะครับ และมันจะเป็นอันบนสุดเลยที่เป็นตัวอาวุธ สิบห้า ดาวซีรีส์คุราสุซึ่งเป็นขั้นอัปเกรดของตัวซีรีส์ อาร์ เจ ลูนะครับ โอเคทำการเลือกไป แล้วก็สำหรับการอัปเกรดในครั้งนี้นะครับต้องใช้อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลย ต้องการตัวอาวุธขั้นแรกที่เป็นบวก สามสิบห้า แล้วก็ต้องเป็นอาวุธที่แบบมันเป็นชนิดเดียวกันด้วยนะ ถ้าหากว่าเป็นอาวุธ Gunslash เนี่ยก็จะเป็นต้องใช้ตัวอาวุธ Gunslash เหมือนกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหินเดมอนนะครับ ก็คือใช้เหมือนเดิมเลย แต่ว่าคราวนี้ต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนะครับ ถัดมาจะเป็นดวงตาหินกุไลไอหนึ่งอัน ต่อไปก็จะเป็นกุลาเนีย ซึ่งกุลาเนียไอเทมชิ้นนี้นะครับ เป็นไอเทมที่ได้จากการลงตัว Divine Quest หรือว่านำในเรื่องของตัวเหรียญ Divine Bundle เนี่ยไปทำการแลกก็ได้เช่นกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ดีอารูโด ซึ่ง ดีอารูโด นะครับ เป็นไอเทมที่ได้จากการย่อยในเรื่องของอาวุธระดับสูงๆเหมือนเดิม แล้วก็สามารถซื้อขายกับคนอื่นได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น คลาส เอ็กซ์ คิว นะครับ ซึ่ง คลาส เอ็กซ์ คิว ในที่นี้ ถ้าหากว่าเราทำการอัปเกรดอาวุธตัวไหน เราต้องใช้ คลาส เอ็กซ์ คิว ที่เป็นอาวุธแบบอะไรนะ เป็นอาวุธประจำตัวของคลาสนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของอย่างดาบใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นคลาส Hunter หรือไม่ก็เป็นอาคลาสอาฮีโร่ใช่ไหมแต่ว่าเนื่องจากอันเนี้ยมันเป็นอาวุธ Gunslash ซึ่งอาวุธ Gunslash เป็นอาวุธที่เราสามารถใช้งานได้กับทุกคลาสเลย เลยสามารถใช้คลาส เอ็กซ์ คิว ของคลาสไหนมาแลกก็ได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็การแลกที่ว่าเนี่ยต้องใช้ สามร้อย อันแบบผสมกันนะ คือเราจะใช้ Hunter เท่านี้ใช้ Ranger เท่านี้ก็สามารถนำมารวมกันให้มันถึง สามร้อย ก็ได้ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยผมจะขอใช้เป็นตัวคลาส Gunner ก็แล้วกัน เนื่องจากว่าผมมีเยอะที่สุดเลยนะครับ มีถึง หกพัน กว่าอันนะแต่ว่าความจริงเนี่ยใช้แค่ สามร้อย อันเท่านั้นเองนะครับ ก็ทำการกดตกลงไป แล้วก็ทีนี้นะครับอาวุธของเราเนี่ยจากเดิมที่มันเป็นขั้นแรกก็ทำการอัปเกรดมาเป็นขั้นที่สอง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการตีบวกจำนวนธาตุอะไรพวกเนี่ยมันก็จะยังคงเหมือนเดิมทั้งหมดเลยนะครับโอเคทำการกดตกลง เท่านี้ก็ได้อาวุธขั้นที่สองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งสำหรับอาวุธสิบห้าดาวซิลิคูลาสูตรนั้นจะเป็นอาวุธที่เราสามารถใส่ S off ได้ทั้งห้าหมายเลขเลยก็คือจะเป็นหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งสำหรับการทำของชิ้นนี้ก็จะขอใส่ไปให้ครบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะขอเพิ่มจำนวนสล็อตเนี่ยให้ไปจนถึงระดับสูงสุดก็คือจะเป็นแปดสล็อตซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตัว S off ห้าอันแล้วก็จะเป็น off ปกติอีกสามอันนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับตัว S off ผมจะใส่นั้นก็จะเป็นตามนี้ก็เริ่มจาก เอส หนึ่ง นะครับ เป็น เอส หนึ่ง ที่จะอยู่ในตัวหลอดแคปซูลนะ ก็จะเป็น เอส หนึ่ง อันนี้นะครับ ที่จะมีความสามารถในการเพิ่มพลังโจมตีตามจำนวนออฟของอาวุธตัวนี้นะ ซึ่งถ้าหากว่าเราทำเป็นออฟสูงสุดก็คือเป็นแปดสล็อตได้ จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้เต็มที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมา เอส สอง จะเป็น เอส สอง ที่จะมีการเพิ่ม damage ให้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ กับการโจมตีที่ติด critical นะครับถัดมาตัว เอส สาม ซึ่ง เอส สาม เนี่ยจะอยู่ที่อาวุธอันนี้นะครับ อยู่ไหนเอ่ย อ่ะเป็นอาวุธตัวนี้นะ เป็นอาวุธที่มี เอส สาม ที่ผมต้องการอยู่พอดี ซึ่งเป็น เอส สาม ที่มีความสามารถเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ที่จะเป็นการเพิ่ม damage จากการโจมตีแบบติด critical ได้ ซึ่งอันนี้จะเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ถัดมาตัว เอส สี่ ซึ่ง เอส สี่ ก็จะเป็นตัวหลอดแคปซูลชิ้นนี้นะครับ ซึ่งเป็น เอส สี่ ที่มีความสามารถในการเพิ่มอัตรา critical ให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่าจะเพิ่มให้กับศัตรูที่มีการติดสถานะผิดปกติ สถานะเจรุ่น หรือไม่ก็จะเป็นสถานะของวีบูลเลตก็สามารถเพิ่มในเรื่องของอัตรา critical ได้เต็มที่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นตัว เอส ห้า ซึ่ง เอส ห้า นะครับจะอยู่ที่ตัวอาวุธหลักเลยนะ คือตัวอาวุธ สิบห้า ดาวซิลิกุลาสูตรนั้นจะสามารถสร้างเรื่องเกี่ยวกับตัว เอส ห้า ได้ ถ้าหากว่าตีบวกเป็น สามสิบห้า แล้ว แต่ว่าตัวอาวุธแต่ละอาวุธเนี่ยมันจะให้ไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นอันนี้มันเป็นตัวอาวุธ Gunslash ก็จะสามารถทำ เอส ห้า ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็น เอส ห้า ที่มีความสามารถในการเพิ่มอัตรา critical ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถามว่าเราสามารถโจมตีแบบติด critical ได้ ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้อีก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีการฟื้น อาร์ เอช พี เนี่ยจาก damage ที่สร้างไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะฟื้นได้สูงสุดก็คือ สามสิบ เอช พี ต่อฮิตนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มทำการใส่ตัว S off แล้วก็เริ่มเพิ่มจำนวน off กันดีกว่านะครับ แล้วก็มาหาดูดูเหมือนเดิม เดี๋ยวมาที่หัวข้อการทำออฟนะครับเลือกอาวุธหลักของเรามาก็เป็นอาวุธชิ้นนี้ใช่ไหมซึ่งอันนี้นะครับตอนแรกมาเนี่ยมันเป็นอาวุธที่มันมีแค่สี่สล็อตนะ
何をかね。
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะนำตัว เอส สาม ที่อยู่ในอาวุธเมื่อกี้เนี่ยมาใส่ก่อนเลยก็แล้วกัน เพราะว่าเนี่ยมันเป็นอาวุธที่มันมีสี่สล็อตเหมือนกันด้วยโอเคทำการเลือกไป จากนั้นก็ขอตัวอาวุธที่มีสี่สล็อตอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีป่ะนะเอ่อดูจากทรงแล้วไม่น่ามี <laughs> อันนี้หยิบแต่ตัวที่แบบเป็นห้าสล็อตมาซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็ใส่แบบอ่ามาโง่ๆสักอันหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็ทำการกดตัวลงไป แล้วก็ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆทยอยใส่เรื่องเกี่ยวกับตัว S off เข้าไปนะ ก็เริ่มจาก เอส หนึ่ง ก่อนก็แล้วกัน อ่ะทีนี้เราจะมีอะไรบ้าง ก็จะมี เอส หนึ่ง มี เอส สาม แล้วก็มี เอส ห้า แล้วอีกสองสล็อตเนี่ยก็ใส่เป็นออฟขยะเข้าไปแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปทำการกดตกลง แล้วก็ใช้ช่วยอัตราการติดบวกเข้าไปให้มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับทำการกดตกลง โอเค ถัดมาก็คือจะเป็นการเพิ่มจาก ห้า ขึ้นเป็น หก นะครับ แล้วก็ทำการใส่ออฟอะไรเข้าไปก็ได้สัก สอง ชิ้น ทำการกดตกลง จากนั้นก็ทำการใส่ เอส สอง ถัดมา ก็จะมีเป็น เอส หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ห้า แบบนี้นะครับ ใส่ออฟขยะเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ทำการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติดเข้าไป กดตกลง
素晴らしく運がいいな、君は。
ถัดมาก็จะเป็นการเพิ่มสล็อตจาก หก ขึ้นเป็น เจ็ด นะครับ แล้วก็ใช้อาวุธที่เป็น หก สล็อต สอง ตัวแบบนี้ ทำการกดตกลง แล้วก็ใส่ เอส จี ตัวสุดท้ายเข้าไป อ่า เท่านี้อาวุธของเรานะครับ ก็จะมี เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ แล้วก็ เอส ห้า ครบแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นออฟขยะเหมือนเดิมเลยนะครับ ใส่เข้าไป แล้วการกดตกลง แล้วก็เพิ่มโอกาสการติดเนี่ยเข้าไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านี้ก็สามารถนำตัวออฟขยะที่แบบมีการลดลดเปอร์เซ็นต์ไปเป็น หกสิบ เนี่ยให้กลับมาเป็น หนึ่งร้อย ได้แล้วนะครับ ทำการกดตกลง
素晴らしく運がいいな、君は。
อ่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นการเพิ่มสล็อตจาก เจ็ด ขึ้นไปเป็น แปด นะครับ ซึ่งการเจาะจาก เจ็ด ขึ้นเป็น แปด เนี่ยใช้อาวุธแค่ชิ้นเดียวก็เพียงพอแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้มีออฟขยะไม่ว่าอ่าน่าจะพอแล้วมั้งอ่ะการกดตกลงไป แล้วก็ทีนี้นะครับใส่ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออฟขยะอีก สาม ตัวนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็นอีเวนท์ที่มีการบวกเปอร์เซ็นต์การติดเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมซึ่งตามปกติแล้วนะครับออฟขยะที่ติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะติดแค่อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ บวกเข้าไปอีก ยี่สิบ ก็เลยกลายเป็น ห้าสิบ จากนั้นผมก็จะใช้ที่โอกาสการติดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น เก้าสิบสาม ตัวแบบนี้นะครับ ส่วนตัว S off เนี่ยยังไงก็ตามติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจไป โอเคทำการกดตกลง
うん、
โอ้หลุดไปหนึ่งตัวอ่ะทำการใส่ใหม่นะครับ
失敗じゃないかな。
ก็แค่หาอาวุธที่แบบเป็นเจ็ดสล็อตมาอีกสักชิ้นหนึ่งเนี่ย แล้วก็ทำการใส่แก้เข้าไปอย่างเงี้ย วนลูปอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเค ใส่ไปเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า อ้าว ออฟขยะไม่พอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนอาวุธนะครับ คืออาวุธอันนี้มันเป็นออฟขยะที่แบบมันซับกันพอดีไง ก็เลยใส่ไปไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม โอเค ทำการเพิ่มโอกาสติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กดตกลง
素晴らしく運がいいな、君は。
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำชิ้นวัตถุดิบกันบ้าง ซึ่งสำหรับอาวุธตัวนี้ผมจะมีการใส่ Guardian Soul เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วเนอะว่าการทำ Guardian Soul นั้นเราจะเป็นต้องมีการใช้ออฟบอสถึง สี่ ตัว ก็คือจะมี Astral Soul Ether Factor Mana Rally แล้วก็ Absolute g u r i a นะครับ ซึ่งก็ขอเริ่มจาก Astral Soul ก่อนกันละกันสำหรับตัว Astral Soul นะครับผมจะใช้อาวุธตัวนี้นะ เป็นอาวุธ สิบสาม ดาวซีรีส์ Union หรือว่าใครจะใช้เป็นซีรีส์เลก็ได้นะครับ คือมันเป็นอาวุธที่ถ้าหากเราสามารถตีบวกเป็น สามสิบห้า ได้ จะสามารถทำตัวออฟ Astral Soul แบบติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เราก็เริ่มจากอาวุธชิ้นนี้ก่อนเลยกันละกัน มากลับไปหาดูดู เลือกไปที่หัวข้อการทำออฟ แล้วก็เลือกอาวุธตัวเมื่อกี้เป็นตัวตั้งต้นนะครับ ก็คือจะเป็นอาวุธซีรีส์ Union ใช่ไหมจากนั้นผมก็จะนำออฟขยะเข้ามาสักหนึ่งตัว แล้วก็กดตกลงได้เลย แล้วก็ทำการใส่ออฟ Astral Soul เข้าไปในตัวอาวุธแบบนี้นะครับ คือการที่เราจะทำการผสมตัว Guardian Soul เนี่ยจำเป็นต้องมีออฟตัวนี้อยู่ในตัวอาวุธด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่ในตัวอะไรนะ ไม่ได้อยู่ในตัวฐานะแบบยังไม่ได้สร้างออกมานะครับอ่าทีนี้เราก็ทำการใส่ออฟเข้าไปให้ครบนะครับ ทั้ง แปด ตัว ขาดอีก สองอันเหรอ ขาดอีก สอง อัน เอาเป็นอันนี้แล้วก็ชิ้นนี้โอเค จากนั้นก็ใช้ที่ว่าการติดเข้าไปเท่านี้ก็สามารถดันไปหนึ่งร้อยได้ทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค กดตกลง
素晴らしく運がいいな、君は。
ต่อไปชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นเอเทลูแฟคูต้าหรือก็คือ Ether Factor นะครับเราจำเป็นต้องมี Faculta Catalyst ทั้งหมด สี่ ตัว แล้วก็เอเทลูโซอีก หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งชิ้นนี้มีอย่างละอันพอดีก็ทำการเลือกตัวนี้เป็นตัวตั้งต้นกันละกันเนอะจากนั้นเราก็ทำการใส่ตัว Faculta Catalyst เข้าไปอีก สาม ตัวเพื่อให้มันครบ สี่ ตัวนะครับ แต่ประเด็นคืออยู่ในอาวุธตัวไหนวะ <laughs> อันนี้ผมหยิบล่วงหน้ามามาแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะดูรกนิดนึงนะ อันนี้กูเรีย Catalyst ไม่ใช่เรลลี่อ่ะชิ้นนี้นะครับจะมี Faculta Catalyst อยู่ โอเค ชิ้นที่ สอง มาแล้ว ถัดมาชิ้นที่ สาม ก็จะเป็นชิ้นนี้ แล้วก็ต่อไปชิ้นที่ สี่ นะครับ ชิ้นที่ สี่ ก็จะเป็นอ่าชิ้นนี้ โอเค ตอนนี้เราก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ Faculta Catalyst ทั้งหมด สี่ ตัว แล้วก็เอเทลูโซอีก หนึ่ง ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กดตกลง จากนั้นเราก็มาดูการทำออฟนะครับ มันก็จะเป็นออฟตัวนี้เลย เอเทลูแฟคูต้าหรือก็คือ Ether Factor นะครับ โอกาสติดเนี่ยมันจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะบวกอีเวนต์เข้าไปอีก ยี่สิบ มันก็เลยกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เหลือก็เป็นใส่ออฟขยะเข้าไปให้ครบทั้งหมด แปดสล็อตนะครับ ใส่เข้าไป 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 โอเค กดตกลง แล้วก็ที่ใช้เพื่ออัตราการติดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านี้ก็สามารถดันไป หนึ่งร้อย ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
素晴らしく運がいいな、君は。
ต่อไปก็จะเป็นชิ้นที่สามนะครับ ชิ้นที่สามก็คือจะเป็นมานาเรลลี่ใช่ไหมซึ่งการทำมานาเรลลี่ก็คือเราจำเป็นต้องมีเรลลี่ Catalyst ทั้งหมด สี่ ตัว แล้วก็โอเมก้าเมโมเรียอีก หนึ่ง ตัวนะครับ อ่ะชิ้นนี้มีตัวโอเมก้าเมโมเรียอยู่พอดีก็เลือกตัวนี้มาเลย จากนั้นก็จะเป็นตัวเรลลี่ Catalyst นะครับ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองอ่าชิ้นที่สาม แล้วก็ชิ้นที่สี่ อยู่ไหนวะชิ้นที่สี่ อันนี้ไม่ใช่อ่ะอยู่นี่นะครับ ชิ้นที่สี่ โอเคกดตกลง จากนั้นก็จะเป็นตามนี้นะครับ เราจะสามารถทำมานาเรลลี่ได้ ซึ่งมานาเรลลี่เนี่ยก็ติดเหมือนกับตัวอีเทอร์โซเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นออฟขยะทั้งหมดเลย หนึ่ง สอง อ่า สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด แปด โอเคครบไปที่เรียบร้อยนะครับ กดตกลง แล้วก็เพิ่มโอกาสติดเนี่ยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็สามารถได้ไปหนึ่งร้อยได้ทั้งหมดแล้ว โอเค
素晴らしく運がいいな、君は。
ต่อไปก็จะเป็นชิ้นที่ สี่ นะครับ ชิ้นที่สี่ ก็คือจะเป็น Absolute g u l i a ใช่ไหมซึ่ง Absolute g u l i a เนี่ยก็คือต้องใช้ Gulia Catalyst สี่ ตัว แล้วก็ Fortuner g u l i a อีก หนึ่ง ตัวนะครับอ่ะชิ้นนี้จะมี Fortuner g u l i a นะ ต่อมาก็จะเป็นตัว Gulia Catalyst ก็จะมีชิ้นนี้ชิ้นที่ หนึ่ง ชิ้นที่อ่าสอง ชิ้นที่ สาม แล้วก็ชิ้นที่ สี่ แบบนี้นะครับ อ่ะดูดีๆนะครับ มันจะมี Gulia Catalyst ชิ้นนี้อยู่นะ ก็จะมีอย่างเงี้ยครบทั้งหมด สี่ อาวุธ แล้วก็ชิ้นหลักของเราก็จะมีเป็น Fortuner g u l i a เท่านี้ก็สามารถทำ Absolute g u l i a ได้แล้ว โอเค กดตกลง แล้วก็จะเป็นตัวนี้เลย Absolute g u l i a เปอร์เซ็นต์การติดก็จะเหมือนกับ สอง ตัวก่อนอันนี้เลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นออฟขยะใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เออออฟขยะแล้วจังเลย <laughs> รู้สึกว่าออฟมันน้อยๆเนอะอ่า Mutation ก็แล้วกัน แล้วก็มี Ability โอเค กดตกลงแล้วก็ใช้เพื่ออัตราการติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็สามารถดันไปหนึ่งร้อยได้ทั้งหมดเลยนะครับ
素晴らしく運がいいな、君は。
อ่ะต่อไปชิ้นที่ ห้า นะครับ เนื่องจากว่าในการทำออฟครั้งเนี่ยผมจะมี Guardian Soul หนึ่งตัวใช่ไหมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถัดมาก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับ มันคือตัวอาวุธ สิบสาม ดาวซีรีส์บาจิริสุซึ่งอาวุธตัวเนี้ยถ้าหากเราสามารถตีบวกเป็น สามสิบห้า ได้ จะสามารถทำตัวออฟเฟดดีเคนะครับ ซึ่งเฟดดีเคเป็นออฟที่ถ้าหากศัตรูติดสถานะเจดุนจะมีการบวก damage ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่ สอง ใช่ไหมแล้วก็ชิ้นที่ สาม ก็จะเป็นตัวหลอดที่เป็นแกรน S นะครับ เดี๋ยวขอไปหยิบก่อน อ่าและนี่ก็เป็นไอเทมหลอดแคปซูลที่เราสามารถทำตัวออฟ Grand Shoot ได้นะครับ ซึ่งไอเทมตัวนี้มันจะเป็นไอเทมที่ได้จากการสุ่มเรื่องเกี่ยวกับตู้กาชาทำของ หรือว่าใครที่ไม่ได้สุ่มตู้กาชาเนี่ยก็สามารถไปซื้อกับผู้เล่นคนอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าราคามันจะค่อนข้างแพงกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้แต่ละอย่างแต่ละช่วงเวลาก็ขอให้ไปตรวจสอบราคากันเอาเองนะอ่าแล้วก็สำหรับตัว Grand Shoot นะครับจะเป็นออฟที่มีการบวกพลังโจมตีใส่ R สูงถึง หกสิบ เลย เอช พี ยี่สิบ แล้วก็ พี พี ห้า นะครับ แล้วก็สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนี้ ผมจะขอใช้ไอเทมตัวนี้ร่วมด้วยนะครับ นั่นก็คือ ability success rate ที่บวกถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เนื่องจากว่า Guardian Soul เนี่ยมันเป็นออฟที่มันมีโอกาสติดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะถึงแม้ว่าจะบวกอีเวนต์บวกกับออฟตัวนี้เข้าไปแล้ว มันก็ยังดันไม่ถึงร้อยเลย เพราะฉะนั้นในการทำครั้งเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะหลุดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าหากหลุดไปแล้วเนี่ยผมก็มีแผน B ที่เราสามารถแก้ได้เหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่า มาดูดู มาวัดเปอร์เซ็นต์กันสักหน่อยนะครับ คือความจริงที่ผ่านมาเนี่ยผมจะทำตัวออฟที่มีโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ดาวสุดท้ายใช่ไหมแต่ว่าในการทำครั้งเนี่ยจัดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสี่ยงแล้วก็มีโอกาสที่จะเสียหายหลายแบบหลักร้อยล้านกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลย ก็เริ่มจากอาวุธหลักของเรานะครับ ก็จะเป็นอาวุธ สิบห้า ดาวซีรีส์คุราสุที่ได้มีการใส่ตัว S off เข้าไป ห้า ตัว แล้วก็ทำการเพิ่มสล็อตเนี่ยให้มันกลายเป็น แปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นถัดมาก็จะเป็นชิ้นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำ Guardian Soul ก็จะประกอบไปด้วย Athol Soul ถัดมาจะเป็นอ่าอีเทอร์ใช่ไหมอยู่ในว่าอีเทอร์อยู่ชิ้นในเอ่ยอันนี้มานาเรลลี่อ่าเป็นชิ้นนี้นะครับเอเทลูแฟคูต้าถัดมาจะเป็นมานาเรลลี่ต่อไปก็จะเป็นแอปสูลูโกเลียแล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับบาจิริสุที่สามารถทำตัวออฟเฟดดีเคได้โอเคจากนั้นทำการกดตกลง แล้วก็ใส่ตัวหลอดแกน S เข้าไปนะครับอ่ะทีนี้เรามาเรียงออฟกันดีกว่า มันก็จะประกอบไปด้วย เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า ใช่ไหมจากนั้นก็จะเป็นตัว Off Soul ก็คือเป็น Guardian Soul นะครับ Guardian Soul เนี่ยโอกาสติดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะบวกอีเวนต์อีก ยี่สิบ ก็กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ถัดมาก็จะเป็นตัว Fate ดี เค Fate ดี เค แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นหลอด Grand Shoot นะครับ หมายความว่าเราต้องลุ้นแค่ตัวเดียวเลยว่า Guardian Soul จะติดหรือเปล่านะครับ โอเค กดตกลง แล้วก็ที่ใช้ใช้ที่เพิ่มอัตราการติดเนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งอันนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ผมคิดว่าน่าจะเยอะที่สุดที่ผมพอจะหาได้แล้วนะครับ คือไอเทมอันเนี้ยเป็นที่ได้รับจากตัวกิจกรรมนะ ก็สามารถเพิ่มจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ แล้วก็ถามว่าหลุดขึ้นมา ผมก็มีแผนสำรองที่สามารถช่วยแก้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าหลุดไปเนี่ยก็เอาไปเป็นคอนเทนต์กันละกันเนอะโอเค สาม สอง หนึ่ง
晴らしく運がいいな、君は。
โอเค เท่านี้ก็ถือว่าอาวุธตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับอาวุธ สิบห้า ดาวซิลิคูลาสูที่เป็นตัวอาวุธ Gunslash นะอ่ะทีนี้เรามาสรุปผลของ status กันดีกว่า ในเรื่องของ status ก็จะเป็นตามนี้นะครับ มีการบวกพลังโจมตีสาย S กับ T อย่างละ เจ็ดสิบ พลังโจมตีสาย R หนึ่งร้อยสามสิบ พลังป้องกันกับ Dex อย่างละ เจ็ดสิบ เอช พี เก้าสิบ แล้วก็ พี พี อีก สิบสอง นะครับ คือในเรื่องของ status ตรงนี้เนี่ย มันมาจากแค่สอง ออฟเลยนะ ก็คือจะมีแค่ Guardian Soul แล้วก็มีแค่ Grand Shoot เท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันทีละตัวเลย ก็เริ่มจาก เอส หนึ่ง ก่อนตัว เอส หนึ่ง อันนี้นะครับ จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้ หกเปอร์เซ็นต์จากการที่มีการใส่จำนวนออฟเนี่ยเข้าไปจนครบ แปด สล็อตแบบนี้นะครับ ถัดมา เอส สอง กับ เอส สาม เอส สอง กับ เอส สาม นะครับ จะมีการเพิ่ม damage critical ให้ สี่ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ ต่อไป เอส สี่ ตัว เอส สี่ นั้นถ้าหากว่าศัตรูมีการติดสถานะผิดปกติ สถานะเจรูนหรือว่าจะเป็น Weak Bullet เนี่ย จะมีการเพิ่มอัตรา critical ให้กับเราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ต่อมา เอส ห้า ตัว เอส ห้า นั้นจะมีการเพิ่มอัตรา critical ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และการโจมตีที่ติด critical นั้นจะมีการเพิ่ม damage อีก สองเปอร์เซ็นต์และ damage ที่สร้างไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั้นจะมีการฟื้น เอช พี ให้กับเรานะครับ แต่ว่าจะฟื้นได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น สามสิบ เอช พี ต่อ หนึ่งฮิตนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น Phrase Decay ซึ่ง Phrase Decay นะครับจะทำให้เราเพิ่ม damage เข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์กับศัตรูที่มีการติดสถานะเจรุ่นนั่นเอง หมายความว่าอาวุธอันเนี้ยจะเป็นอาวุธที่ combo ดีมาก ถ้าหากศัตรูมีการติดสถานะเจรุ่นนะครับที่มันจะมีการบวกอัตรา critical อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก damage เข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็รวมกับตัว เอส ห้า ที่เพิ่มอัตรา critical เข้าไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายความว่า สอง ตัวเนี้ยรวมกันนะครับเพิ่มอัตรา critical ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แล้วก็บวกผลของ skill อีกนิดนึงเนี่ยก็สามารถทำให้ critical นั้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ทำไมถึงต้องเปลี่ยนอาวุธตัวเนี้ยให้กลายเป็นธาตุมืดนะครับ นั่นก็เพราะว่าอาวุธตัวนี้ผมจะให้คา Luster เป็นคนใช้ ก็คือมันจะเป็นคลาสที่มีอาวุธหลักเป็นอา Gunslash ใช่ไหมแล้วก็ถามว่าอาวุธ Gunslash นั้นเป็นธาตุไฟหรือว่าธาตุมืด มันจะเป็นอ่าฟอร์เมลูสไตล์ที่มันจะมีความสามารถในการสร้างสถานะเจรุ่นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปทำให้ดูกันแล้วกัน มาอยู่ใน quest ทดสอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้เปลี่ยนคลาสเป็นคลาส Luster แล้ว ซึ่งสำหรับคลาส Luster ถ้าหากว่าใช้งานอาวุธ Gunslash ที่เป็นธาตุไฟหรือว่าธาตุมืด มันจะเป็นฟอร์เมลูสไตล์ ซึ่งฟอร์เมลูสไตล์นะครับ ถ้าหากว่าเราทำการกดโจมตีปกติค้างเอาไว้ แล้วก็มีการใช้งาน gauge เกียร์ไปหนึ่ง gauge เนี่ย มันจะมีการเสกกระสุนขึ้นมา สาม อันแบบนี้นะครับ กดโจมตีปกติค้างเอาไว้ปุ๊บ อ่ะเห็นไหมครับว่ามันจะมีกระสุนสีแดงดำขึ้นมา สาม อันใช่ไหมซึ่งกระสุนพวกนี้นะครับ มันจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อเรามีการกดใช้งาน พี เอ ตัวไหนก็ได้เลยนะ กด หนึ่ง ครั้งเนี่ย มันจะเป็นการยิงกระสุนนี้ออกไป หนึ่ง ครั้ง กด หนึ่ง ครั้งออกไป หนึ่ง อัน กดอีกครั้งหนึ่งก็จะออกไป หนึ่ง อันแบบนี้นะครับ ซึ่งกระสุนอันนี้แหละ มันเป็นกระสุนที่ทำให้ศัตรูนั้นมีการติดสถานะเจรุ่นแบบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกันทำการเรียกบอลล็อกไปออกมา จากนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องทำการ reload กระสุนกันก่อนนะครับ ก็คือกดโจมตีปกติค้างเอาไว้ ให้กระสุนขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการกด พี เอ ไปหาบอสได้เลยนะครับ อยู่ไกลแค่ไหนก็ได้นะ อย่างเงี้ย อยู่ไกลอย่างงี้ปุ๊บ ก็กระสุนก็จะพุ่งไปหาศัตรูแบบนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะมีการติดสถานะเจรุ่น ซึ่งสถานะเจรุ่นที่ว่าเนี่ยก็คือสถานะที่เป็นการลดพลังโจมตีลงนั่นเองนะครับเท่านี้ก็จะตรงตามเงื่อนไขถึงสองออฟเลยก็คืออันนึงเนี่ยเป็นการเพิ่มอัตรา critical ห้าสิบเปอร์อีกอันนึงก็คือเป็นการเพิ่ม damage เข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่านี่เห็นไหมครับว่าการโจมตีของผมเนี่ยทุกนัดเลยนะ ทุกการโจมตีเลยมันติด critical ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราสามารถดัน critical ให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ คือมันจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากตัว เอส สี่ ใช่ไหม เอส ห้า ก็บวกอีก ยี่สิบ เปอร์แล้วก็บวกผลของ skill บวกกับแหวน แล้วก็บวกกับ status พื้นฐานเนี่ยเท่านี้ก็สามารถทำอัตรา critical เนี่ยได้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าหากตัวบอสหรือตัว monster เนี่ยไม่ได้ติดสถานะเจรุ่นแล้ว มันจะโจมตีไม่ติด critical ทุกดอกนะ คือก็จะมีการโจมตีบางอันเหมือนกันแหละที่มันจะไม่ติด critical เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยรักษาในเรื่องของสถานะเจรุ่นเนี่ยใส่ตัว monster อยู่เรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมันจะเหมาะมากกับกรณีที่เราไปสู้กับบอสแล้วเนอะ ถ้าหากว่าสู้กับบอสแบบหนึ่งหนึ่งเนี่ยทำให้เราสามารถสร้างสถานีได้ง่าย แล้วก็ยังสามารถโจมตีแบบรัวๆ อัตรา critical ก็แบบติด ร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่อยๆแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ลองแบบแต่งกันดูกันละกันเนอะซึ่งถามว่าใครที่คิดว่าตัวเองสามารถทำอัตรา critical ได้แบบเกือบเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ เอส สี่ ตัวนี้ ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นได้เหมือนกันนะครับ จะเปลี่ยนไปแบบเป็น เอส สี่ ที่แบบเป็นการเพิ่มพลังโจมตีก็ได้ หรือใช้ในการฟื้นเลือดก็ได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยใช้แค่ เอส ห้า อันเดียวก็เพียงพออยู่แล้วล่ะ แล้วก็ในเรื่องของตัว Phrase Decay ถ้าหากใครที่ไม่ได้เล่นสายนี้ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นใช้เป็น R off ที่แบบเป็นการเพิ่ม status ก็ได้ อย่างเช่นพวก Divine Order หรือว่าใช้เป็น X Energy หรือใช้เป็น off แบบพลังสูงๆก็แล้วแต่ตามสะดวกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางหนึ่งให้สำหรับคนที่ต้องการจะเล่น Luster แล้วก็เล่นอ่าเป็นธาตุไฟหรือก็ธาตุมืดที่มันจะเป็นฟอร์มสไตล์นั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน